ท่านชื่อเกาตง แซ่เกางั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว เจ้ารู้จักสกุลเกาแห่งเผ่าคนแคระด้วยงั้นเหรอ ข้าเป็นผู้สืบทอดที่เหลือเพียงคนเดียวของสกุลเกา ผู้สืบทอดเพียงคนเดียว นี่ เกาเทียน วันนี้ข้าจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์คนที่เจ็ดยินดีหรือไม่ ยินดีขอรับ จากวันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าอาจารย์จะใช้กับผมทำอะไร กับผมไม่มีวันปฏิเสธเด็ดขาด นี่ท่านเป็นอะไรกับเกาเทียนงั้นเหรอ เจ้าเป็นใครกัน ค้อนแห่งนภา เจ้าเป็นใครกันแน่ ถึงรู้จักปู่ของข้า และยังรู้จักค้อนแห่งนภาอีก ข้าก็ต้องรู้อยู่แล้ว แต่ว่าปู่ของท่านไม่ได้อยู่ในโลกแห่งเทพงั้นเหรอ ท่านปู่เขาตายในการศึกน่ะ เฮ้ว่ายังไงนะ ก่อนที่ท่านปู่จะตาย ท่านใช้แรงเฮือกสุดท้าย ส่งข้ามายังโลกเทพเบื้องล่าง ตายได้ยังไงกัน ปู่ของข้าถูกคนที่สวมชุดคลุมยาว สีแดงเลือดฆ่าตาย ชุดคลุมของเขาเต็มไปด้วยเลือดของปู่ เจ้าตำหนักเลือด แต่เขาไม่น่าจะฆ่าปู่ของท่านได้นะ ท่านปู่ควรจะชนะ แต่เจ้าคนนั้นบอกว่าอาจารย์ของท่านปู่ยังไม่ตาย ถ้าท่านปู่สละตบะครึ่งนึงให้เขาแล้วแล้วก็เขาจะยอมบอกข่าว แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ท่านปู่ได้รับก็คือเสียงหัวเราะอันบ้าคลั่ง และคำพูดที่ว่าถ้าอยากเจออาจารย์ก็ไปเจอในนรกซะ ไอ้เจ้าโง่เอ้ย หลังออกจากที่นั่นมาข้าก็ต้องหลบหลบซ่อนๆไปทั่วสารทิศ โชคดีที่ได้เจอกับเซี่ยวหลิง ข้าขอดูค้อนแห่งนภาหน่อยได้ไหม เจ้ารู้จักปู่ของข้าจริงๆงั้นเหรอ ใช่แล้ว ปู่ของท่านเป็นลูกศิษย์คนที่เจ็ดของอาจารย์ของเขา ค้อนแห่งนภากับดาบของอาจารย์เขาถูกสร้างขึ้นมาโดยเปิงเฟิงบรมาจารย์นักสร้างอาวุธ แม้แต่ความเป็นมาของค้อนแห่งนภาก็รู้จัก เขารู้จักปู่ของเราจริงๆ รับไปอาวุธของท่านปู่ เจ้าคนนั้นบอกว่าอาจารย์ของท่านปู่ยังไม่ตาย ถ้าท่านปู่สละตบะครึ่งนึงให้เขา เขาจะยอมบอกข่าว สุดท้าย สิ่งที่ท่านปู่ได้รับ คือเสียงหัวเราะอันบ้าคลั่ง และคำพูดที่ว่าถ้าอยากเจอกับอาจารย์ก็ไปเจอในนรก หน่อย ซี่เทียนตี้รนหาที่ตายนักนะ เฮ้ อยู่ที่นี่เอง ข้าก็ว่าทำไมหน้าร้านถึงไม่มีคน โห คนแคระกับนางโสเพณีงั้นเหรอ มาไม่เสียเที่ยวจริงๆ คนแคระเป็นสินค้าหายาก ทหารจับมันไว้ อะไรกัน แกก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ไปฆ่ามันซะ เยอะ แก แกฆ่าข้าไม่ได้นะ ข้าเป็นนายของสกุลจินเชียวนะ ถ้าแกฆ่าข้า สกุลจินไม่เอาแกไว้แน่ ปะโถยน่ารำคาญชะมัด เฮ้อเฮ้อสำเร็จขั้นเป้าหัวอันดับเจ็ด สำเร็จขั้นเป้าหัวอันดับแปด ที่หลบอยู่ที่นี่ไม่กล้าออกไป เพราะว่าเขาใช่ไหม ใช่แล้ว ครั้งแรกที่ข้ามาถึงลั่วหยาง เขาก็จับตัวข้าไว้ โชคดีที่ข้าออกมาได้ ไอ้อ้วนนั้นตายไปแล้ว แต่คนระดับเขาไม่ว่าจะไปไหน จะทำอะไร คงมีการเตรียมพร้อมไว้แล้ว ที่นี่คงจะถูกเปิดเผยซะแล้ว อะไรนะ งั้นเราจะทำยังไงกัน นางเป็นใครกัน ไว้ใจได้หรือเปล่า จริงสิ ลืมแนะนำไป เซี่ยวหลิง คือผู้หญิงที่รับฉันไว้ นางเป็นคนรักของข้าน่ะ พวกท่านไม่ต้องกังวลนะ ที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ทั้งสองคนอยู่ที่นี่ ข้างนอกให้คนรับใช้คนอื่นทำ ส่วนที่เหลือข้าจัดการเอง รับทราบแล้ว เกาตง ท่านเชื่อมอาวุธไปหรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้ว งั้นท่านช่วยเชื่อมดาบเล่มนี้เข้าด้วยกันได้หรือเปล่า ต้องลองดูก่อนนะ นี่มันอาวุธเทพงั้นเหรอมิน่าล่ะ ตอนที่ไปเขาถึงทิ้งวัตถุดิบไว้ให้ข้ามากมายขนาดนี้ จริงสิ ข้าลืมถามความสัมพันธ์ระหว่างเขากับปู่ไปซะสนิทเลย ค่อยถามตอนที่เขามาเอาของก็ได้นี่คะ ก็จริงแฮะ ท่านว่าเขาจะเป็นอาจารย์ของท่านปู่หรือเปล่า จะเป็นไปได้ยังไงกัน ถ้าเป็นหลานของอาจารย์ปู่ก็ว่าไปอย่าง แบบนั้นข้ากับเขาก็เหมือนเป็นพี่น้องกันแน่ๆ สหพันธ์นักปรุงยา บนตึกมีเปลวไฟสามดวงลอยอยู่ หมายความว่านักปรุงยาที่เก่งกาจที่สุดของสหพันธ์คือนักปรุงยาขั้นสาม ไม่คิดเลยว่าหอคอยเก้าชั้นนั้นเมื่อระเบิดพลังแล้วสามารถดูดพลังเวทของคนอื่นมาได้ ตอนนี้ก็ขึ้นขั้นป้าหัวระดับแปดแล้ว ต้องเตรียมหยวนตันหยินซูไว้ให้พร้อม ยินดีต้อนรับค่ะ ให้ช่วยอะไรไหม เอา ย่าหยินหัว แล้วก็หยวนตันหยินซูมาเม็ดนึงนะ ได้ค่ะ หินหยินซูระดับสามมีไหม มีค่ะ เออ เหลวไหล บ้าบอชะมัด เหลวไหลตรงไหนกัน ดอกบัวแดงอันนี้ ตูมราวกับหัวงู มันคือดอกบัวแดงงูหลามชัดๆ มันก็เป็นแค่บัวแดงเวท อาจจะดูคล้ายกับบัวแดงงูหลาม แต่กลีบเลี้ยงเป็นสีเหลือง มีแต่บัวแดงเวทเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ทั้งบัวแดงงูหลาม และบัวแดงเวท มันคือบัวแดงหุบเขาไฟ ไอ้เจ้าเด็กเมื่อวานซืน มาจากไหนกัน อย่ามายุ่ง ออกไปซะ ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ บัวแดงหุบเขาไฟอะไรกัน ไม่เคยได้ยินมาก่อน